จะไปตามชะแง หมอตำแย เร็วพันไปเดี๋ยวพี่จะไปได้คันรถแล้ว
พี่พี่รีบไปเลยนะจะเจ็บท้องทนไม่ไหวแล้วนะพี่นะ
เอาบุญทรง อันนี้สมมติว่าพ่อมนตรีแกก็นั่งรถแล้ว
ตายแล้ว นี่แหละพ่อมนตรี ไปมอเตอร์ไซค์ห้างซะด้วย และแม่หมอตำแยจะมายังไงเนอะ
ลง
ก็ได้สมมติความว่าได้ถึงหน้าบ้านยายหมอตำแย ยายหมอยายหมอจ้า
เอ๊ะ เสียงหมา
เนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเสียงใครมาเรียกยายเอ๊ะอะโวยวายโยนาบาน
ยาย ฉันเองฉันเอง ฉันเองฉันเอง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้ารู้ว่าเล่นเป็นยหมอถ้ารู้ว่าทำขวัญนาคแต่งผู้หญิงและตอแหลขนาดนี้จะได้เล่นบ่อยๆ
ใครมาเรียกยายอยู่เนี่ยฮะเดี๋ยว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 ยายไปดูก่อนอ้าวว่าไงล่ะพ่อมนตรี มายังไงอะลงมาเรียกยายท่านตั้งแต่เช้านะฮะ
โอ้ยายยายเมียฉันนะเจ็บท้องจะคลอดลูกแล้ว ไอ้ที่ยายเคยไปดูจำได้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายนึกก่อนว่าใคร เองขยับยายก็ต้องขยับล่ะ
แม่สำลีแม่สำลี
ว่าแล้ว เมื่อตอนที่ไปทำบุญที่วัดโพเศรษฐี
เป็นยังไง ยายเห็นใช่ไหม
ยายเห็นแม่สำลีนะท้องลดลด
ลดแล้ว
หลายอย่างว่าเลยว่า ไก่จะคลอด
คลอดเนี่ยวันนี้ร้องเจ็บท้องลั่นบ้านไปหมด
โอ้โห มันแม่นจริงๆว่ายังไงอะลูกฮะ
ก็จะพายายไปช่วยทำคลอดให้สำลีหน่อย
แต่ว่าวันนี้เองเอารถอะไรมารับยายวะ
ตอนนี้เหรอยาย ขับกระบะเก่ามาประตูก็ล็อกไม่ค่อยได้ด้วย
ไม่ใช่อะไรหรอกยายจะได้เปลี่ยนชุด
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกยายไปอย่างเนี้ย
ดูชุดยายที่เวกข้างหน้าเห็นไหม
นี่ละดีทำคลอดถนัด
เดี๋ยวยายจะได้ไปทำคลอดให้
เอารถกระบะเก่า
ใจเย็นๆลูกคนเจ็บท้องเนี่ย
เอายายรีบหยิบตะกร้าหยิบหยกหยิบยานะ
คนเจ็บท้องเนี่ยมันไม่ตายหรอก นะเดี๋ยวยายจะหยิบหยกหยิบยาหยิบมีดหยิบไม้หยิบไอ้นั่นหยิบไอ้นี่หยิบไอ้แล้วใส่ตะกร้าไปเองอย่ารีบอย่าร้อนอย่าร้อน
ไม่รีบไม่รีบแต่เร็วๆยาย
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งชันมันเรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
เมีย
อันนี้สมมติว่ายายหมอกำลังเดินทาง
พูดมาคนบางตะไคร้จะบ้าหรือใดคนที่ทะเล
ขอแดนเซอร์หน่อยเร็ว
สมัยนิยมเลวอย่า
สรุปรถกระบะกูลงคลองไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ถูก ถ้าเป็นฉันหุ่นเก หัวมา นและยังโอเค
ยายเขาไปแมกกาไซ
ยังมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนายอยากมองเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งพี่พยาลองโปยมาสิจะเก็บให้ดู พี่พญาเจ้าขา ลองโปยมาสิจะเก็บให้ดู พี่พญาลองโปยมาสิจะเก็บให้ดูจะเก็บให้ดูจะเก็บให้ดูทัดทัดทัด เฮ้ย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 มันหล่นตรงนี้ปึกเลยว่ะเฮ้ย ตายแล้ว อยากมองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า นู่นตั้งของอยู่บนหลังคาบอกพี่พญาช่วยกันสอยลงมา หนุ่มปากมานจริงนะ แบบฉันชอบแบบอิสระเสรี อีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กระชูฉันมีของดีปีพาดรู้เชิญ
อ้าวยายไปเร็ว
ไอ้เฉยเอ้ย
จ้า
ขายายไปเบาๆนะลูกนะยายใจคอไม่ดียายแก่แล้ว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงยายขี่มอเตอร์ไซค์จะฉันป้าไปเองเงี้ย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 
โอ้ยใจเย็นๆลูก
อันนี้ก็ถึงสมมติว่าถึงบ้านพ่อมนตรีแล้ว
ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วยายยายยายเร็วยายต้องใช้อะไรมั่งเปล่าเนี่ยฉันจะได้ไปทำเตรียมตัวฉันก็ไม่เคยมีลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ตียายก่อน
เดี๋ยว เอาไม้ตียายเหรอ
โอ้โห
โอ้
ยาย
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 เออแทงเอ้ยไฟเขาลนใส่หัว
สิ้นเรื่องไปซะ
อ่ะรู้เรื่อง
เออไอ้หนูเอ้ย
ยายยาย
ถึงเรือนถึงชานหรือยังล่ะลูกเอ
ยายเดินดีๆอย่าไปกัดหมาฉันล่ะ
ยายยายไม่กลัวรังหมาน่ะ
ยายต้องใช้อะไรมั่งเนี่ยฉันไม่เคยมีลูก
เอ้ยหนูเอ็งเอ็งรีบไปต้มน้ำต้มท่าซะก่อนเลยลูกเออ
อันนี้ก็สมมติว่า ให้เจ้านาคได้รู้ว่าความเจ็บปวดรวดร้าวตอนที่แม่สำลีได้ตั้งท้องเจ้านาคแม่ไม่มีสายสะพาย ที่มาคล้องเจ้านาคแม่ใช้หนังท้องของเจ้านาควันนี้หมอหมอเลยให้พ่อนาคคล้องบาท นั่งคุกเข่าประนมมือเก้านาที ก็ขอให้เจ้านาคจงโชคดีและมีชัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกกี่นาทีนะ
เก้านาทีพอดีผมดูเวลาตลอดเรื่องจริง
อ๋ออ๋อเก้านาทีนะ
เรื่องจริงอันนี้เข้าสิบแล้วเออ
อ่ะเก้าก็เก้า
อ่ะก็ถอดบาตรเนาะแล้วก็ให้เจ้านาค
อันนี้หมอไม่ได้แกล้งนะครับเราสมมติว่าบาทที่คล้องอยู่นี้คือท้องของคุณแม่สำรี นะครับบาทเนี่ยให้คล้องไว้หนึ่งนาทีห้านาทีหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีน้ำหนักมันก็เท่าเดิมแต่ท้องของแม่สำรีเมื่อจำนวนเดือนมันเพิ่มขึ้นน้ำหนักท้องมันก็เพิ่มขึ้นตามจำนวนเดือนไปด้วยนะครับ
นั่งตามสบายเลยพ่อนาคนั่งตามสบายเนาะ รู้สึกว่าแม่สำลีจะเดินเพ่นพ่านนะวันนี้ อ่ะสมมติว่าถึงที่วัดแล้วเนาะ
ถึงบ้าน
จะได้ทำคลอด
ถึงบ้าน
ไอ้
ถึง
ถึง
ไอ้หนู
บ้านถึงบ้านแล้วถึง
บ้าน
ไอ้หนูถึงถึงบ้านหรือถึงวัดลูก
บ้านแล้ว
ถึงบ้านถึงบ้าน
ถ้าถึงวัดนะถ้าถ้าถึงวัดนะเอาเมธี
ถึงบ้านแล้วยี่หมอ
ไม่ไม่
ไปเผาแล้วลูกเหรอ
บ้านฉันอยู่ข้างวัด
อ๋อ
อ่ะแล้วต้องมีอะไรให้แม่หมอบ้างล่ะเมียผมเจ็บท้องจะคลอดอยู่แล้วเนี่ย
เออไอ้ไอ้หนูไปต้มน้ำต้มท่าซะก่อนเลยนะลูกนะ
จ้า
และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยไอ้หนูเอ้ย
คืออะไร
ทานครูทำน้ำมนต์องคุริมานว่าในบทยะโตหังพระคินี
ผมเนี่ยมีดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้แต่ปัจจัยนะผมไม่มีหรอกนะยาย
เออมันไม่ได้นะลูกนะมันผิดครูเดี๋ยวครูทำลูก
ยายก็หันไปทางขวามือแล้วกันเนาะ โน่นฝั่งโน้นสิ
สายยาย
เออ
สายยาย
เออก็ขวากูหันมาเจอผีเลยมึงว่า
โอ้ เอายายยกยกตะกร้าไปขอก็เอานะผมก็ไม่มีปัจจัยแล้วผมหมดแล้ววันนี้กินเลี้ยงไปก็หมดไปหลายแสนแล้ว
และมั่นใจไหมว่าถ้ายายไปแล้วยายจะได้เหรอ
ได้แน่นอนถ้ายายไม่ลุกยายก็อดแหละ
ฝ่ายยายหมอเท่าเจ้าก็บลหา และจึงยกตะกาและเอามาตั้งเอาไว้
เชฟเชฟ
จะทั้งพานละวะกำนนละและจะทำน้ำมนต์ละองคุลีมานให้ มีดอกไม้ละว่าธูปเทียนละ มีแต่ดอกไม้ละว่าธูปเทียนละยายก็ยังวินเวียนละอยู่ในใจอะ มันยังขาดละอีกหนึ่งสิ่งอะ มันยังขาดละอีกหนึ่งสิ่งอะพูดจริงๆแล้วก็ว่าจากใจอะ
ขาดอะไรจ๊ะยาย
สิ่งที่ขาดนะยายจะบอก สิ่งที่อยากว่ายายจะบอก ไอ้ที่ขาดนะก็คือปัจจัยอะ กราบแม่เพชรชลายุทธนะกราบแม่เพชรชลายุทธละแม่ช่างพองพุทธละทิ้งว่าน้ำใจอะ
หันไปหาพ่อตายด้วย
ป้าตายจ้าใจดี พอตายจ้าเขาว่าใจดีละให้พอเป็นละเศรษฐีละว่าอัมพาย ซอจ้าลูกคำนนละ ซอจ้าละใส่พานกำนนละดังพอละกำมลละละววอนไว
หันไปหาอาเจ หง
เจหงจ้า จงสดับ เจหงจ้าแล้วว่าจงสดับอย่ามัวเล่นโทรศัพท์ละได้ยินไหม ขอตั้งละใส่พานครู และขอตั้งใส่พานครูแล้วมาช่วยเชิดชูและเจหงมีน้ำใจอะ
เดี๋ยวหันไปหาพ่อมนตรีด้วย พ่อมนตรี
อะคนละนี้ละคนละสำคัญ อะคนละนี้ละคนละสำคัญละเอาเงินละใส่พาละกันว่าไวไวอะ ยายนี้ละจะทำน้ำมนต์ละยายนี้ละจะทำน้ำมนต์ละยังขาดหนึ่งคนละที่ยังไม่ให้
ใครล่ะ
อะคนนี้ละสำคัญละที่สุด
ใช่
อะคนนี้นะสำคัญที่สุดแม่สำลีนงนุชละได้ยินละมายะ
ใครใคร
แม่สำรีนะคือมารดา และแม่สำรีละคือมารดาละจะคลอดบุตราละให้อภัย อะได้เงินละใส่พานกำนนละ ได้เงินละใส่พานกำนนละแม่หมอทำน้ำมนต์ละว่าโดยวายะแล้วยกพานครัวขึ้นเถิดท้าย ว่าดิบทยะโตหัง ภคินี สาธุสาธุสาธุพระพุทธังประสิทธิพระธรรมังประสิทธิพระสังฆังประสิทธิโอมเทวามหาเทวะประสิทธิประสิทธิด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะนะชาลีติ
เมื่อได้เลิกงาม
ให้เจ้านาคประนมมือ
ยามโปรด เจ้า วันนี้ จะโครดจะคราดเน มาดา เม สำรีเจ็บเบี่ยงซ้ายและเบี่ยงขวาง ยายจ้ายายจ้า ช่วยบีบพระละทง ให้ตั้งอารมณ์เองขึ้นใน ทานเน ทีโอ้ ยยาย ยายจ๋าฉันเจ็บเหลือเกินโอ้ ยยายจ๋า ยายฉันเจ็บท้องเหลือเกินยายจ๋า
อีหนู เบ่งหน่อยลูก
โอ้ยโอ้
เบ่งหน่อย
ยโอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วยายฉันทนไม่ไหวแล้วยาย
บัดนี้ ก็ได้คอยเคลื่อน
เบ่งให้เต็มแรงเลยลูก
เจ้าทารกน้อย นามว่าสัตวัฒน์จันสุข ได้คล้อยเคลื่อนออกมา บุญส่งมาเสม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you จะให้แม่หมอได้ทำการตัดสายรกอะไรให้เรียบร้อย
ยายฉันถามหน่อยเถอะลูกฉันผู้หญิงหรือผู้ชายอะยายจ๋า
เอออยากรู้หรือไงลูกว่าลูกผู้หญิงผู้ชาย
อยากรู้จ้ะยาย
เออยายก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายลูกมันมีแหลมแหลมเหมือนดอกจำปีนะลูกเออ
โอ้ยงั้นผู้ชายฉันดีใจเหลือเกินยายจ๋าตัดสายโลกสายสะดือให้ฉันทีนะยายจ๋า
ครั้นมาครบกำหนดทศมาสเจ้าจึงได้เคลื่อนคลาดออกจากครันขององค์พระมารดา ฝ่ายแม่หมอตำแยก็นำไม้ไผ่มาตัดสายรกไปหมกฝังแล้วนำเจ้าไปอาบน้ำทาแป้งดินสอพองแล้วนำมาใส่กระด้งวนขึ้นสามรอบบอกสามวันนะเป็นลูกผีสี่วันนะเป็นลูกคน
สาธุ สาธุ
ลูกของใครมารับกันได้รับกันเอาฝ่ายแม่ของเจ้าเขาก็เอาขึ้นกระดานไฟ หนังแม่ก็พองท้องแม่ก็ลายเพราะเปลวไฟในเมืองมนุษย์น่ะร้อนนักร้อนหนาเขาว่าคุณบิดานะมียี่สิบเอ็ดคุณมารดากล่าวเสร็จนะมีสิบสองแต่พระคาถาบาลีท่านว่าไม่ถูกต้องพระคุณของแม่นั้นมีมากมายนักหนาแม้จะเอาแผ่นฟ้ามาเป็นกระดาษเอาเขาพระสุเมรุมาตรมาเป็นปากกาเอาน้ำหมดมหาสมุทรมาจดบันทึกแทนคุณของแม่นั้นก็หาหมดไม่คันตะวันบ่ายคล้อยแม่ก็เอาเจ้าใส่เป มากแม่ ก็รอ โอ
คลอดแล้วแม่คุณ
ราชา โอ ละเอีย เอาเจ้า ใส่เป เฮีกลมมา ให้นา โน
ยกพลโยธาโนเวลาดึก ยกพลโยธาโนเวลาดึก เฮ้ยกระเทิกให้เรือนรัน นี่มองแม่มอมาทำโครดพันโอ้ยบ้านของฉันมีบุตรเอตรา
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เจ้านาคชาตินาตวัด จันทร์สุขลูกเอ๋ยนะพ่อ สามเชยโปรดฟังไว้ พระคุณของโพ นี้อยู่บากว่า บิคุณ มารดา นี้อยู่บาซ้ายลูกควรจดจำไปจนวันตาย ฟังโน้นนี้จะยายจะสอนเจ้าเอ๋ย สองมือแม่นี้โนว่าคือหัตถา เรียงลูกมาตั้งแต่เล็ก ว่าจนใหญ่ สองเท้าพ่อเป็นช้างกราบเร็วไว หาเงินทองเอามาให้ ว่าจนเจ
ตั้งแต่ตัวเป็นผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้จะร้องดีนะแม่คุณแม่ขนุนน่ะ
ไม่ได้ร้องนานนะเนี่ยโลตะเภาเนี่ยอาจารย์สอนมาเลยนะ ถ้ากินหมดนี่ตายแน่นอน เดี๋ยวเจ้ารู้อาบน้ำว่าทาแป้งเดี๋ยวแม่นี้จะแขวงแบงเท่าได้ไหม เดี๋ยวแม่จะกระอมโอระเฮ นอรู้ชาย แม่ขอแบงอีกสักใบเดียวจะกินให้
เออกินกินไปเถอะดีกว่าไม่ได้อะไรกำขี้ดีกว่ากำตดนะบอกไว้ก่อน
แม่ขอแบงค์สวยๆแม่สีม่วงก็ได้แม่ โอ้โห
อีกใบเดียวแล้วกันเนาะแม่เนาะ
ใครก็ได้ช่วยขับรถเมทีกลับด้วยเนอะ
นอนนี่นอนนี่
อรัว โอ้โห วันนี้อย่าหมอฟันคนเดียวเลยนะ ธนากร ให้เจ้าหน้า นั่งคุกเข่า ท่าเทพบุตร และหันหน้าไปหาแม่ แม่หันหน้ามาหาลูกหน่อย เจ้าหน้าเอาพวงมาลัยออกก่อนก็ได้จ้ะ
คอดนตรีเบาๆลูก
เปิดไมค์คุยด้วยจ้า ให้เจ้าหน้า กราบลงไปที่ตัก กราบแบบแม่มือนะ สามครั้ง ดังกล่าวไข เขาบอกว่าบุญคุณ ของคนที่ชื่อว่าแม่ มากกว่าสิ่งใด จะหาบุญคุณไหน มาทดแทนแม่นั้นไม่มี เจ้านาคลองจับมือแม่สิครับ แม่แบมือให้ลูกสิ มือแม่สากไหม สากไหมครับ แม่เหนื่อยไหม ที่เลี้ยงลูกมา เหนื่อยไหมครับ เหนื่อย วันนี้แม่ดีใจไหม ดีใจมาก ยี่สิบปี ที่แม่รอคอย วันนี้แม่ปลื้มใจไหมจ๊ะ ปลื้มใจมาก สิ่งที่แม่ต้องการมากที่สุด อยากจะบอกเจ้านาคไว้ เหนือสิ่งอื่นใด แม่สำลีเนี่ยแกไม่ได้อยากได้เงินทองจากลูกหรอก สิ่งที่แกอยากได้เนี่ย คือวันนี้เนี่ย คืออยากเห็นลูกแต่งชุดนาค ในวันรุ่งพรุ่งนี้ แม่อยากเห็นลูกห่มผ้าเหลือง สิ่งที่แม่ต้องการที่สุด คือดวงใจของลูก สิ่งที่แม่ต้องการที่สุด คือความห่วงใยของลูก เจ้านาคดีใจไหมครับ เจ้านาคเคยบอกรักแม่ไหมครับ วันนี้ไหนลองบอกแม่ดังๆสิว่าผมรักแม่ครับ เจ้านาคหอมแม่สักหน่อย คนที่คอย คอยเจ้านาค ยี่สิบปี ไหนเจ้านาคลองหนุนตักแม่สิ ลองหนุนตักคำว่าแม่สิ ตักนี้ จะอุ่นเหมือนเดิมไหม ตักนี้เป็นตักแรกที่เจ้านาคได้เคยนอน
นานยังลูกที่หนูไม่ได้นอนตักแม่
นานไหมครับ
นานไหมครับ
นาน เดี๋ยววันนี้ แม่จะกล่อมให้เจ้านาคนอน แต่แม่อาจจะร้องเพลงไม่ค่อยเป็น แต่แม่ก็อยากให้ลูกของแม่ หนุนตักนี้ เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่วันรุ่งพรุ่งนี้ แม่ที่ชื่อสำลีเนี่ย จะต้องกราบ
จะต้องยกมือไหว้
ลูกของตัวเอง เพราะว่าลูกของตัวเองเนี่ย ได้เป็นหน่อเนื้อเชื้อพระบุตร ในบวรพระพุทธศาสนา
เป็นบทของพระศาสดาเนาะ
พรุ่งนี้ จะเป็นวันที่แม่ รอคอยมากที่สุด เจ้านาคหลับตาให้สบาย เจ้านาคนอน วันนี้แม่จะกล่อม วันนี้แม่จะไกว ให้เจ้านาคนอนหลับให้สบาย